ใจจะขาด คิดถึงบาทบพิตรอดิศร โอปานข้าวเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้า ทุกเช้าเย็น พระนิพพานปานประหนึ่งศีรษะขาด ด้วยไรญาติยากแค้นถึงแสนเข็ญ ทั้งโรคซ้ำกรรมสัตว์ วิบัติเป็น ไม่เล็งเห็น ที่ซึ่งจะพึ่งพาง